ว่าเมืองนี้มีคุณได้ไม่ใช่เหรอ เออที่รถเออที่รถไฟตรงนั้นไม่ใช่เหรอ เออแล้วเราสกิปปี้ตัวหายไปหรือยัง โอเคเราสกิปปี้หายไปแล้วไหนอะตรงนี้ เอ้ยโอเคเขาจะต้องว่าเขาเอาคุณไปแล้วโอเค รถไฟไม่มานะครับตรงนี้ครับอือฮึ แต่นี่พังอยู่นิดหน่อยนะโอเคมันพังอยู่นิดหน่อยเนาะ เอ้ย เอ้ย อือฮึ เออไม่มีอะไรด้วยวะ ทางนี้แค่คนขับรถธรรมดา ส่วนทางนี้ก็ เอ้ยท่านจะเข้าไปทำไมสิหมอ เฮ้ยจะหายแล้ว เออเออสบายกูตายแน่เลย เอ้ยเออจะเข้าไปทำไมเอ้ย นั่นมันนั่นอะไรเนาะเฮ้ยฉันตัวใหม่นี่หว่า เธอตัวใหม่ช่วยฉันหน่อยมันมีนี่อยู่เนี่ยโอ้ยแต่เรียกว่าอยู่เพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วยดิเพื่อนเอ้ยหน่อย ช่วยด้วยคือมันก่อนอยู่ที่หลังฉันอ่ะเอ้ยช่วยด้วยดิเอ้ยมึงสู้กูให้ดูดิวะเออชิมานี่มันดี เออเออไม่นะเพื่อนช่วยด้วยดิวะ เฮ้ยฉันนะมันมีไซทันอยู่นะ เธอน่ะเอ้ย เธอหายไปไหนนะ เฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยเอาไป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 เข้าบ้านดิเข้าบ้านกูเข้าบ้านกูเข้าบ้านล้างก่อนมีบ้านล้างไหมกูจะได้ว่ามีบ้านล้างอยู่ใช่ไหมนี่ไงบ้านล้าง เข้าไปบ้านล้างแล้วเข้าไปบ้านล้าง เอ้ยอย่าบังดิเอ้ยเข้าไปดิวะเข้าไปเอ้ยเข้าไปดิวะกูติดอะไรโอ้ยชิบหายกูติดกูติดไอ้ไอ้เหี้ยกูติดเอ้ย กูเข้าบ้านไม่ได้เฮ้ยชิบหายกูตายกูตาย ก็ได้เออเอาเลยเอาเลยเอ้ยเอาเลยนี่นั่งเลย เฮ้ย <coughs> กูตายกูตายเอ้ยวะคนนี้ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่เอ้ยนั่งก่อนนะ เฮ้ยเนาะ โอ้มันจะไม่เห็นเรานะ มันไม่ได้โอ้ยหูตีมัน มันจะได้ยินเสียงเราเปล่าเนี่ยเอ้ยยื้อไว้ ชิบหายแล้วกูเบื่อหายใจ เอ้ยนั่นไงเดี๋ยววะทำไงดีเนี่ย เอ้ยชิบหายแล้วมันเห็นกู เอ้ยไม่ชิบหายแล้วมันเห็นกู เอ๊ะเอ้ยโอ้ย โอ้ my god ยังถึงเข้าไม่ได้แม่มันสูง เกือบจะตกเลยนะ อืม อืมเอ้ย ไม่ไม่มึงอย่า เออจะเอาไงเพื่อนชิบหายแล้วจะฆ่ากูก็ได้นะ ตูม ไอ้ชิบหายเลยไฟไหม้ด้วยเลย โอ้ยเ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 อ้ยอะไรเพื่อนมีอะไรหรือเปล่าวะ อ้ากูโดนแดกอ้ายอ้ายอ้ายกูโดนแดกไอ้เหี้ย และเมื่อคนที่เข้ามาสำรวจก็มีคนตายไปแล้ว และนี่ก็มีคนตายอีกคนหนึ่ง และกลับไปสรุปว่าเมืองนี้คือเมืองที่อันตรายที่สุดในเกมไฮเปอร์เป็นก็ว่าได้นะครับ